ถือว่าเป็น Big Minor Change ก็ได้
เขามีการเปลี่ยนสเปคของแบตเตอรี่
เป็น 3 in 1 เลยครับ ใช้งานได้เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100%
ต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่นมากขึ้น
เขามีการดีไซน์เนี่ยหน้าจอด้านในมาใหม่นะ
รถ PHEV จะขับไม่ประหยัดไหมอะไรไหม ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีเลย
วันนี้พอผมได้ลองขับตัวใหม่นะครับ ก็จะเห็นอย่างหนึ่งนะฮะว่าพอเขามีการเปลี่ยนสเปคของแบตเตอรี่ น้ำหนักมันเบาลง รถมันกระฉับกระเฉงมากกว่าเดิม ที่ชอบเลยก็คือย้ายตำแหน่งการเข้าเกียร์มาไว้ที่ก้านหลังพวงมาลัยในตำแหน่ง Direct Shift ความตั้งใจของ Great Wall Motor นะครับในการสร้างแบรนด์ในเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่แค่เอารถเข้ามาขาย มีการรับ feedback จากลูกค้าด้วย
ภายในห้องโดยสารนะครับคันนี้เองไม่ต้องพูดถึงความกว้างใหญ่ของมันทั้งตำแหน่งคนนั่ง และก็ที่เก็บของด้านหลังนะครับเหลือเฟือรถคันเดียวเนี่ยไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวเขามีการดีไซน์เนี่ยหน้าจอด้านในมาใหม่นะพร้อม OS ใหม่อันนี้เนี่ยดีมากๆนะครับ
ถือว่าเป็น Big Minor Change ก็ได้ มีการปรับหลายอย่างทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีจุดเด่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ยตอนนี้ทำได้ดีขึ้นมากนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมีความนุ่มกระชับ ถือว่าเป็นนุ่มแน่น
จุดเด่นของตัว HAVAL H6 PHEV นะครับก็ต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่นมากขึ้น ภายนอกที่มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ตัวภายในที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่น่าสนใจและก็น่าใช้กว่าถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ
H6 รุ่นใหม่คันนี้นะครับต้องบอกว่าสามารถจะเป็นรถคันเดียวของบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น 3 in 1 เลยครับ ใช้งานได้เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100%จริงๆ ไม่ว่าจะเร่งแซงอะไรเงี้ยกำลังเขาค่อนข้างที่จะมากนะครับ ความเก็บเสียงก็เงียบ แล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างนุ่ม แล้วก็หนึบด้วย ถือว่าขับแล้วมั่นใจมาก
ใครที่เป็นห่วงว่ารถ PHEV จะขับไม่ประหยัดไหมอะไรไหม ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ มันก็มีเรื่องของการกระจายน้ำหนักตัวรถที่ทำได้ดีขึ้นด้วย พอเรามั่นใจปุ๊บ มันก็ขับได้สนุกขึ้น คุณสามารถใช้พลังขับได้ดีขึ้น ตอบสนองดีขึ้น
GWM. Go with more.